ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ และกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง BasicCom Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนในช่อง BasicCom Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพูดเนื้อหาในเรื่องการสร้างแบบทดสอบออนไลน์ด้วย Google Form ภายใน 5 นาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ ขั้นแรกให้เราล็อกอินเข้า Gmail นะครับใน Google ก่อนนะครับ เมื่อเราอินแล้วนะครับ ก็ไปที่แอป Google นะครับ แล้วเลือกไปที่ Drive นะครับ เสร็จแล้วไปที่คำว่าใหม่นะครับด้านซ้ายนะครับ แล้วสร้างโฟลเดอร์เก็บก่อนนะครับ เลือกโฟลเดอร์ครับ ตั้งชื่อเป็น test แล้วกันนะครับ เพื่อจะได้หาไฟล์ข้อสอบง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วกดสร้างครับ ต่อไปนะครับเข้าไปในโฟลเดอร์ test นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วสร้างไฟล์ข้อสอบนะครับ ไปที่ใหม่นะครับ เลือก Google Form นะครับแล้วเลือก แบบฟอร์มเปล่านะครับ ก็จะได้ Google Form ขึ้นมานะครับหน้าบนสุดคือชื่อหัวข้อเรื่องนะครับ ก็เป็น ข้อสอบแล้วกันนะครับ ผมเขียนได้ย่อนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ บวกนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อ เพิ่มให้กรอกข้อมูลนะครับ ชื่อลงไปนะครับ พิมพ์ว่ากรอกชื่อนะครับ เปลี่ยนตัวเลือกเป็นตอบสั้นๆนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วบวกเพิ่มครับให้กรอก รหัส หน่อยแล้วกันนะครับ ก็รหัสนะครับ คำตอบเป็นตอบแบบสั้นๆนะครับ กรอกชื่อนามสกุลแล้วกันนะ แก้ไขนิดนึงนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ว่าจะให้กรอกอะไรบ้างนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมให้กรอกแค่2อย่างนะครับ คือชื่อนามสกุลกับรหัสนักศึกษานะครับ ต่อไปเราจะมาเริ่มทำข้อสอบกันเลยนะครับ ก็กดบวกเหมือนเดิมครับ ใส่คำถามลงไปนะครับ ผมได้เตรียมคำถามมาแล้วนะครับนี่ครับ ผมขออนุญาตก๊อปเลยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ วางลงไปครับ เสร็จแล้ว เลือกแบบ หลายตัวเลือกนะครับ ต่อไป วาง choice นะครับ choice ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ เราสามารถก๊อปทีเดียว4 choice ได้เลยนะครับ จะได้ประหยัดเวลานะครับ แล้วเราก็คลิกตรงนี้ครับ วางครับ เห็นไหมครับ เท่านี้ choice ก็จะมาครบเลยนะครับ ไม่ต้องก๊อปวางทีละบรรทัดนะครับ ต่อไปผมเพิ่มคำถามนะครับ ใส่ข้อสอบข้อที่2นะครับ วางนะครับ แล้วก็ ก๊อป choice นะครับ วางครับ โอเค ผมทดสอบทำแค่2ข้อพอนะครับ ถ้าอยากทำเพิ่มก็ทำเหมือนผมนะครับบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็วางข้อสอบนะครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้เรายังไม่สามารถกำหนดเฉลยได้นะครับ วิธีการกำหนดเฉลยนะครับ ก็ไปที่ ตั้งค่านะครับ ตรงนี้ครับ รูปฟันเฟืองนะครับ ตั้งค่าเลือกแบบทดสอบครับ เปลี่ยนเป็นทำแบบทดสอบครับ นี่ครับ ก็สามารถเซตค่าได้นะครับ ว่าจะให้ สามารถดูข้อสอบได้หรือไม่นะครับคำตอบได้ไหม ผมให้ดูได้นะครับ กดบันทึกครับ เมื่อเราตั้งค่าเป็นแบบทดสอบแล้วนะครับ เราก็จะสามารถกำหนดเฉลยได้นะครับ คลิกที่ข้อสอบครับนี่ครับ เฉลยคำตอบนะครับ เสร็จแล้วใส่คะแนนด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่คำนวณคะแนนนะครับ เป็น1คะแนนนะครับ เสร็จสิ้น ใส่อีกข้อครับ เฉลยคำตอบ ใส่คะแนนนะครับ เสร็จสิ้น เท่านี้นะครับ เราก็จะได้ข้อสอบ ออนไลน์ได้เลยแล้วนะครับ คราวนี้ ถ้าเราจะ ส่งลิงก์ให้ เพื่อนๆหรือ นักศึกษาทำยังไงนะครับ ก็เลือกคำว่าส่งครับ นี่ครับ เลือก อันที่3นะครับ แล้วก็สามารถตัดให้สั้นได้นะครับ คลิก ตัด URL ให้สั้นลงนะครับ ก็สามารถก๊อปลิงก์นี้นะครับ ไปให้เพื่อนๆทำได้เลยนะครับ วางลงไป นะครับ นี่ครับ ผมทดสอบดูนะครับ กดส่งนะครับ เห็นไหมครับ ดูคะแนน 2 เต็ม 2 นะครับ เท่านี้เราก็จะสามารถสร้างแบบทดสอบออนไลน์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สร้างโดยไม่ยากนะครับ ถ้าเราจะแก้ไขมันมีฟอร์มเกินขึ้นมาอย่างเงี้ย ลบออกยังไงนะครับ เราก็ไปที่ นี่ครับ คลิกที่คำถามนี้ครับ เลือกถังขยะครับ นี่ครับ เท่านี้ก็จะไม่มีข้อสอบเกินแล้วเรียบร้อยนะครับ ลองกด preview ดูครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการสร้างแบบทดสอบออนไลน์ด้วย Google Form ภายใน 5 นาทีนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าถูกใจนะครับช่วยกดติดตามนะครับ ช่อง BasicCom Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆต่อไปนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ